ก็แต่ก่อนทำเกี่ยวกับไฟบ้านไม่เป็นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับไฟบ้านด้วยว่าต้องเดินท่ออะไรยังไง
ผู้หญิงก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะสามารถมาเรียนได้ผู้หญิงก็ไม่ได้แบบจะมีแต่ช่างมาเรียนผู้หญิงอย่างเราสองคนก็สามารถมาเรียนได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ก็เรียนได้ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหยกทัศพรศรีสมนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อตวงสุภทาสุจันทามค่ะ
ตอนนี้พวกเรานะคะมีร้านขายของค่ะ เป็นร้านขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งค่ะ ในช่องทางออนไลน์ค่ะ ก็คือเราสองคนนะคะมีแผนว่าเราจะเปิดร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าที่แถวบ้านของเราค่ะ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าช่างไฟฟ้าเนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการต่อไฟยังไงค่ะ ก็เลยมาเรียน
ใช่ค่ะเพื่อจะได้มีความรู้พื้นฐานเวลาเราคุยกับช่างจะได้เข้าใจตรงกันเวลาที่ช่างมาซื้อของกับเราค่ะ
อืม ใช่ ที่ชอบที่สุดเลยของพวกเราก็น่าจะเป็นการลงมือปฏิบัติค่ะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าตัวไหนมันลิงก์มาหาตัวไหน แล้วทำไมเราถึงต้องใช้สายอะไรที่โยงมาหากันค่ะ
แบบสายสายขนาดเท่าไหร่จะไปปลั๊ก่สายขนาดเท่าไหร่ไปเต้ารับอย่างนี้ค่ะแต่ก่อนนี้เราจะไม่รู้เลย
ใช ใช่ แต่ก่อนคือไม่รู้ว่ายังไง
ใช่พอมาเรียนแล้วเราก็จะได้รู้ว่าสาย สองจุดห้า ต้องไปเต้าหรือว่าสาย หนึ่งจุดห้า ไปสวิตช์เปิดปิดไฟได้อย่างนี้ค่ะ
อันนี้ในเคสสำหรับที่เราสองคนไม่ได้รู้เรื่องไฟฟ้ามาเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
<laughs> สถานที่ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะห้องน้ำดีมีขนมเบรกให้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์เป็นกันเอง แล้วก็บุคลากรก็เป็นกันเองค่ะ สถานที่เรียนอุปกรณ์อะไรก็ครบครันค่ะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย ค่ะ จริงๆแล้วก็ความรู้ไม่ได้มีจำกัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้จำกัดเพศด้วย ถ้าใครอยากเข้ามาเรียนก็มาเรียนได้เลย มันทำให้เรารู้พื้นฐานเรื่องไฟฟ้าหรือหลักสูตรอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ถึงเรื่องที่เราอาจจะเอาไปประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะสำหรับเราเนี่ยเรารู้ถึงพื้นฐานไฟฟ้าเราก็รู้แล้วว่าเราควรที่จะขายอะไรให้ช่าง แล้วก็เวลาคุยกับช่างก็จะได้ง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนสามารถมาเรียนได้นะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือว่าเป็นเพศไหนนะผู้หญิงอย่างเราสองคนก็ยังมาเรียนได้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
รู้จริง
ทำได้จริง ปฏิบัติได้จริงค่ะ
ปฏิบัติได้จริงค่ะ
มาเรียนกันนะคะ